Evolution โหดๆนะคะ เหลือแค่ 10 ชุดเท่านั้นนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาเลยนะคะพี่ว่าอยากได้รอกด้วย จัดให้จ้ากับคัน Pioneer Evo 6.6 ฟุต คันเนื้อ solid carbon นะคะ ท่อนเดียว spinning โคตรเด้งสะใจนะคะ เด้งดึงดัง ความยาวเดียวนะคะ แล้วก็ผลิต weight เดียวนะคะ เป็น spinning ท่อนเดียวเนื้อ solid carbon นะคะ ก็ weight สายแค่ 2.8 นะคะ แต่จากที่ลูกค้าหนูไปตกมาก็ตั้งแต่ชะโดปลาช่อนปลานิลกระพงปลาหมึกนะคะ จัดด่วนๆนะคะ สวยสุดในปีนี้นะคะ นี่เนื้อแบงค์โคตรหล่อนะคะ ประกบคู่กับรอก Shimano FX เบอร์1000นะคะ สีดำทองโคตรหล่อเข้ากันมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ จัดพิเศษแค่10ชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคันก็จะหมดแล้วรอกก็จะหมดแล้วคันเนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ ลงไปว่ามี40คันนะคะ หมดไวมากๆนะคะ ใครที่แบบอยากได้คันอย่างเดียวก็ซื้อแยกได้ ใครที่อยากได้ทั้งชุดก็แนะนำนะคะ เพราะว่าเราจะได้แถมโปรใส่ NJ แปนให้ด้วย ประกบคู่กับรอก FX เบอร์1000นะคะ Shimano FX เบอร์1000นะคะ ของแท้มีใบประกันทุกตัวนะคะ สีดำทองนะคะ ก็จะเป็นปีซีรีส์ 2022 นะคะ กำลังเบรกอยู่ที่ 3 กิโลนะคะ ลูกปืนสแตนเลส2+1 ตลับนะคะ น้ำหนักรอกอยู่ที่ 205 กรัมนะคะ ตัวนี้ที่ขายดีเนี่ย พอมันประกบคู่กับ Evo ปุ๊บ มันหล่อมากๆนะคะ คือดูกลายเป็นแบบชุดหลักหลายๆพันนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วจัดโปรอยู่แค่ 2,690 บาทพร้อมส่งนะคะ 2,690 บาทพร้อมส่ง แล้วก็หนูแถมโปรสาย NJ แปนไปให้ลูกค้าด้วยเลยนะคะ เอาไปตกได้เลย เอาง่ายๆว่าแถมสายเอ็นไปให้เนี่ย เอาไปตกสปิวได้ ตกปลาหมึกได้ ต่อข้างหน้าเป็นสาย PE ก็ได้ หรือถ้าอยากจะเพิ่มสาย PE โอนเพิ่มอีก 250 บาทได้เลยนะคะ ใส่ PE 1 ก็ได้นะคะ PE 1.5 ก็ได้ PE 2 ก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไม่จุใจ มีนะคะลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะคะ บอกว่าพี่ผมอยากได้รอกเบอร์ 2,500 จัดให้นะจ๊ะ ถ้าเบอร์ 2,500 เพิ่มอีก100เดียวนะคะ เป็น 2,790 บาทนะคะ พร้อมแถมสายเอ็นเจแปน 10 ปอนด์โหลดให้เหมือนกันนะคะ ก็เข้ากันอยู่นะคะ เพราะว่าคันมันเป็นเนื้อ solid carbon นะคะ ไม่ว่าเราจะประกบคู่กับ รอกเบอร์ไหนอ่ะ มันก็โอเคนะคะ แต่ก็ไม่ควรเกินเบอร์ 3,000 นะคะ เพราะว่าถ้าเกินเบอร์ 3,000 เนี่ย มันก็จะไอ้นี่ไปแล้วแหละ ไม่ค่อยสวย นี่ เด้งสะใจนะคะ สั่งด่วนนะคะ ที่ร้าน hathaifishing Sukhumvit 85 นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นล็อตผลิตปีสุดท้ายแล้วนะคะ คันในตำนานนะคะ กับวลีเด็ด อย่าไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะ หักแน่นอนเสียว นี่เสียวนะคะ คันอื่นไม่ได้อย่างนี้นะ ถ้าไปหักอย่างนี้นี่คือเรียบร้อยนะคะ พี่เรียบร้อย เรียบร้อยคือระเบิด 4-5 ท่อนแน่นอนนะคะ ได้แค่ Evolution เท่านั้นนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า